คลายล็อกเฟสห้าเข้มด้านรองปลัดวรยาลงพื้นที่ย่านสีลมตรวจสถานประกอบการแนะให้ทำตามข้อปฏิบัติ สนับสนุนโดยคลินิกการแพทย์แผนไทยสัพยาตรวจรักษาด้วยสมุนไพรไทยที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสอง ภายหลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือสบค กำหนดให้มีการผ่อนปรนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระยะที่ ห้า ในส่วนของสถานบริการ สถานประกอบการ คล้ายสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะ ให้สามารถเปิดให้บริการได้ตามเวลาปกติที่กฎหมายกำหนด จนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันเดียวกัน และงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ส่วนภัตตาคาร สวนอาหาร โรงแรม หรือร้านอาหารเครื่องดื่มทั่วไป ที่มีการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ให้สามารถเปิดให้บริการ เกินหลังเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาได้ แต่ให้งดการบริโภคสุรา หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ขณะที่นางวรยาวัฒนรัตน์ รองปลัดกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการย่านถนนสีลม เขตบางรัก ตามมาตรการผ่อนปลนระยะที่ ห้า ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสำนักงานเขตบางรัก ร่วมกันลงพื้นที่ โดยรองปลัดกรุงเทพมหานคร ได้พูดคุยให้คำแนะนำ และกำชับให้เจ้าของกิจการ หรือเจ้าของสถานประกอบการ ปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางราชการอย่างเคร่งครัด ในเรื่องการตั้งจุดให้บริการเจลล้างมือ การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการ การติดตั้ง คิว อาร์ Code ไทยชนะ การงดประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขาย และการสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อความปลอดภัยของผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ อีกทั้งยังได้กำชับให้สำนักงานเขตจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อกวดขันอย่างต่อเนื่อง ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน